อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำไก่อบฟางนะคะเพื่อนเนาะเรามาทำอยู่นาเรานะคะ เดี๋ยวเราจะขุด ดินก่อนนะคะ ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราจะก่อไฟก่อน อ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าวันนี้ไก่อบฟางเรามันจะสุกหรือเปล่าเนาะ เราก็จะเริ่มก่อกองไฟนะเพื่อนเนาะทีนี้เราก็จะเริ่มก่อกองไฟกันแล้วนะคะ เราไม่มีเสียมเพื่อนเราก็เลยเอา เราลืมเอาเสียมมาเราก็เลยเอาเอาด้าม ฝานี่ขุดเนาะเพราะว่ามันน่าจะได้แหละ เราจะเอา เนี่ยเพื่อน ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็จะ เอาดินกลบมันอีกที ให้มันแน่นๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวทีนี้เราก็ได้แล้วเนาะเพื่อนๆเนาะได้ขวดแล้วเนาะเดี๋ยวเราทีนี้เราจะเอาไก่ที่เราหมักไว้เนาะ นี่เนาะไก่ที่เราหมักไว้ เหลืองเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไก่ที่เราหมักไว้ใส่เข้าไปในนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะ เพื่อนๆโหแบบ เหลืองอ่อยมากตอนนี้ไก่เราแบบ ไก่เหลืองมากเพื่อนๆ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เราจะใส่เข้าไปในตูดมัน เยอะๆ เราก็จะเอาไก่เราใส่เข้าไปในนี้เนาะเพื่อนเนาะ ยัดไก่เข้าไปเสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาปี๊บ ปี๊บคุมนะเพื่อน เอาปี๊บมาคุมนะคะ นี่เนาะ เอาปี๊บมาคุมนะคะนี่เนาะ เราจะปี๊บมาคุมไก่เรานะคะ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะถม ถมดินก่อนเนาะ ถมดินรอบๆนะเพื่อน เราก็จะถมดินรอบๆนะคะ รอบๆปี๊บเราเนาะ เพราะว่าเพื่อที่จะให้มันแบบว่าไม่ไม่เข้าไป แล้วเราก็เอาฟางมาใส่ค่ะเพื่อน ฟางมาใส่เนาะ ฟางใส่ปี๊บเรานะคะนี่ เดี๋ยวเราก็จะเอาฟางมาใส่นะคะ แล้วเราก็จะเผาเนาะทีนี้เนาะ นี่นะคะ เราก็เอาฟางคลุมเสร็จแล้วนะคะเพื่อน เดี๋ยวมาลุ้นว่าไก่เรามันจะสุกหรือเปล่านะวันนี้เนาะเพื่อน นี่เราก็จะจุดไฟเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูเนาะ นี่นะเพื่อน น่ากลัวมากตอนนี้เนาะ ไก่อบฟางแล้วนะ เดี๋ยวดูนะคะ ดูให้ดู <laughs> วิ่งหนีเลยร้อน ฟางเราก็เปียกแล้วเพื่อนๆ ฟางเปียกค่ะ ฟางเปียกอะเออ ต้องหาฟางที่มันไม่เปียกด้วย เราก็รอให้ไก่เราสุกนะคะ ฟางไปหลาย ฟางนี่ห้าหกรอบแล้วเพื่อน ใส่เข้าไปเรื่อยๆเนาะ ดู รอดูนะเพื่อนๆ เราจะได้กินไก่อบฟางแล้วไหมเนาะวันนี้เนาะ ลุ้นๆมันจะสุกหรือเปล่านะคะ โอ้ ร้อนเลยเพื่อนๆ รอจนร้อนแล้วตอนนี้ เดี๋ยวมาลุ้นไก่เราจะสุกหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เนาะ เดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆก่อนเนาะ เรากลัวไก่เราไม่สุกนะ ตอนนี้เราเผาไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูไก่เรานะทีนี้เพื่อนๆเนาะ เราว่ามันสุกแล้วแหละ เออ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าไก่เราสุกหรือเปล่านะคะทีนี้เนาะ เราก็จะดับไฟนะเพื่อน เดี๋ยวนี้คือตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาไก่เนาะ เราคิดว่ามันสุกแล้วเนาะไก่เราเนาะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ก็จะทำ เดี๋ยวมาดูไก่เราเพื่อนทีนี้เนาะเราเผาเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เนาะอบฟางเราเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าไก่เรามันจะสุกหรือเปล่านะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาออกไปก่อนเอาดินออกไปก่อน โอ้ย เดี๋ยวเพื่อนเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันร้อนมากเพื่อนอุ้ย จ้า <laughs> เกือบไหม้หมดเลย ไก่อบฟางเราเพื่อนเกือบไหม้เกรียมมาเลยเกือบไม่ได้กินเลย <laughs> โอ้ยหาลั่นเลยจะดูไก่อบฟางอะไรไหม้เกรียมเลย โอ้ตายแล้ว เกือบไม่ได้กินนะเพื่อนเรากลัวมันไม่สุกเนาะเราก็คิดว่ามันจะไม่สุกไงเราก็เลยเออต้องแบบ ดำเมี่ยมไปดูอ่ะเข้าไปดูใกล้ ดูโอ้โหตายแล้วไก่เรา อ่ะวันนี้ก็ จะว่ายังไงอะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จเพื่อนเกือบไหม้เนาะเออเอาเดี๋ยวเราก็จะเอาไปเอาไปชิมแล้วเพื่อนเนาะทีเนาะเราก็จะมาเอาไก่แล้วเพื่อนๆเนาะ <laughs> ไก่อบฟางเราเกือบไหม้อะเพื่อนๆดูดิเกือบไหม้เลยอะเออ ตายละ เดี๋ยวเราก็จะมาเอาไปไปชิมนะทีเนาะเพื่อนๆเนาะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ออกไหมอะ ออกออกไหมเออออกออกออก อี กึบโอ้ เนาะดู เราอะกลัวว่ามันไม่สุกกับเพื่อนๆเราก็เลยใส่ฟางเยอะเนาะ เกือบไหม้ไปเลยไก่เราแต่ก็ ก็โอเคอยู่นะกินได้อยู่เนาะเดี๋ยวเราไปชิมกันทีนี้เนาะ เนี่ยเนาะไก่เราเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมากินไก่แล้วทีนี้เนาะไก่ดำแล้วเนาะ <laughs> ถามว่าสุกไหมสุกนะคะเพื่อนๆเนาะสุกจนเกือบจะไหม้แล้วไก่เราเออเดี๋ยววันนี้เราก็จะมากินไก่กัน เราก็เตรียมน้ำจิ้มมาเรียบร้อยเนาะไก่เราเนาะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะเพื่อน สุกนะเพื่อนๆนะสุกนะคะ นี่ สุกเกือบไหม้แล้วเพื่อนอืม อือหือ สุดยอดมาก เดี๋ยวเราก็จะมาชิมไก่กันนะคะ นี่นะคะไก่เราเนาะสุกนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ไม่สุกนะคะสุกนะคะ อือหือ เปื่อยหลุดลุ่ยเลย โอ้สุดยอดมาก ไก่อบฟางเราสุดยอดมากเพื่อน อืม โห อร่อย อร่อยฟินฟิน อร่อยมากเพื่อน ลองไปทำดูนะคะใครชอบ ทำเมนูอาหารเนาะ คือเราก็เป็นครั้งแรกเพื่อนเรา มันก็เกือบไหม้เนาะพูดถึงเนาะแต่ว่ามันก็สุกนะสุกให้เรากินเนาะ นี่เพื่อนให้ดูใหม่นะคะ ดูว่ามันจะมันสุกนะเพื่อนๆนะมันสุกนะคะมันไม่ใช่มันไหม้นะมันสุกนะคะเนาะ มีคนมาชิมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ชิมเดี๋ยวให้ชิม อ่าเดี๋ยว จะให้ชิมว่าอร่อยไหม เดี๋ยวพี่จะหั่นให้สองคนเนาะไอ้จริงพี่น่าจะให้คนละขาเนาะ มันจะได้ว่ากิน มันจะกินคนละครึ่งพอดี อู้แต่มันจะร้อนๆไหม มันมาชิมมาชิมให้หน่อย ไม่มีคนชิมให้เราชิมคนเดียว อ่ะที่พี่หั่นให้นี่นะ อ่ะชิมชิมกันเลยเด้อ อ่ะชิมกันเลยอ่ะ ร้อนไหม อ่ะชิมชิม ร้อนร้อนร้อนนะ เป็นยังไง
อร่อยครับ
แซ่บวะ
อร่อย อะไรครับ
แซ่บเออเอากินกินนี่กินนี่ที่หั่นให้นี่กินเลยกินเลยแต่ไม่มีข้าวนะพี่ไม่มีข้าวให้เนอะไม่มีข้าวเอาเลยนี่ว่าวน้ำกล้องเลยนี่แซ่บวะนี่ได้ออก YouTube แล้วสโตนนี่แซ่บวะอืมโอ้แซ่บวะ
อร่อยครับ
โอ้ยบ่มีเข่าเนาะถ้าได้เข่านี่แซ่บเลยนี่เกือบไหม้เบิดเนี่ยเออแซ่บอืมมีเข่านี่แซ่บเลยเนาะเอาเลยกินเลยเนี่ยกินเลยนี่น้องกินเลยเอากินพากันกิน <laughs> โอ้
ขมแต่ไม่
ฮะ
ขม
ขมได้อันใหม่เหรอ อันใหม่เนาะเกือบมันมันเป็นครั้งแรกมันเป็นครั้งแรกเนาะนี่เนาะเออ
ขมแต่อร่อยจริง
อ้าวโอ้ยเออเอาผมแต่อันใหม่เลยดิ อันใหม่แล้วก็ออกเลยอย่างนั้นโอ้หมายความว่าต้องประมาณเอาฟางประมาณห้าห้าครั้งมันจะสุกพอดีแต่นี่นะสิบมันก็เลยแบบว่าเกือบไหม้เนาะพูดถึงเรารู้วิธีการทำแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะเอออ้าวแซ่บบัวแบบนี้ มีแขกรับเชิญพิเศษนะเพื่อนนี่เนาะอร่อยมากบอกขมด้วย โอ้บ่มีเข่าเนาะเอาเข่ามากินน้ำเนาะแซ่บ พักกันได้หลายบ่กระป๋อม
ได้แค่ห้าตัว
ตัวโอ้ได้ออกได้ออก YouTube ได้สองคนนี่ อยากเบิ่งเจ้าของอยู่เดี๋ยวจะให้เบิ่งติดตามช่องเด้อได้ออก YouTube อีหลีนี่ทั่วโลกก็ได้เบิ่งสุโตนี่ตัวได้ออกโทรทัศน์เลยนี่เขาเห็นทั่วโลกเนี่ยฝรั่งฝรั่งเห็นเบิดเด้อนี่ ได้ออกอลีนี่นะเออคมแต่อันใหม่มันบ่
ครับ
เนาะอืมแต่ว่าอันใหม่มันเนาะมันจะมันไหม้มันขมอืมอิ่มเลยบอกว่า บ่มีข้าวให้เนาะถ้ามีข้าวเพราะว่าบ่ได้เอาข้าวมานำเพราะว่าคือกะมามาเฮ็ดอ้าวมีนักชิมด้วยนะเพื่อน มีนักชิมด้วยนะตอนนี้มีนักชิมสองคนแล้วก็แซ่บ เอาได้ออก YouTube หลีได้นี่นี่นะสุดโตติดไปเบิ่งเลยช่องพี่คนติดตามประมาณเท่าไหร่เนาะ ทั่วโลกนะเห็นเนี่ยเอาลงสุดโตนี่คนทั่วโลกเห็นหมดเลยเนี่ย <laughs> คือว่ามีน้ำให้กินแต่คือมีแต่น้ำเป๊ปซี่นิดเดียวนึงน้ำก็บ่มีให้กินบัดนี้เอาแค่นั้นซะเนาะ อ้าว เนาะเออเอา อ่ะเดี๋ยวก็คงจะแค่นี้เนาะเพื่อนๆเนาะมีนักชิมมาให้เราชิมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปว่าเราทำอะไรดูเนาะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายกันบ๊ายบายพี่เนาะบ๊ายบาย